เท่งน้อย เอนจอยโชว์
มาดูเรื่องของไอ้หนุ่มขี้เมาคนหนึ่ง แม่วันๆไม่ทำอะไร กินแต่เหล้าเตะลูกเตะเมียไม่อะไรจะขนาดนั้นผลแห่งการกระทำจะเป็นยังไงขอเชิญติดตามชม ใช่พ่อเอ็งหรือเปล่า ได้แล้วจ้า
โอ้ พอแล้วจะรินอะไรขนาดนั้น
โอ้ยไอ้แจ็ค
ทำไม
มึงนี่กลัวอะไรวะ
แล้วนี่ถ้าหมดขวดนี้แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อกันไม่มีสักบาทแล้วเนี่ย
เมียกูไปเอามาอะไรก็ได้ กูไปเอามาอะไรก็ได้กับเมียกูแป๊บเดียว
เอาตังค์นี่นะ
เออก็เอาตังค์นี่แหละ
โอ้
ลองไม่ให้กูดิ
ทำไม
กระทืบมามแล้ว
โอ้โหสุดยอด
โอ้โหเมียกูเนี่ยกระทืบทุกวัน กระทืบจนอยู่
ขาตีนเราเลยว่างั้น
จะเล่นไพ่เล่นไฮโลกินเหล้า
โอ้โห
ขอเงินเมีย
สุดยอดสุดยอด
เมียไม่มีแม่งตบตีทุกที
โอ้โห
เดี๋ยวมันก็มาให้
แชร์ โอ้โห
เผลอๆลูกกูเลิกให้เรียนแล้วไม่ให้เรียนแล้ว
ปีนี้ไม่ให้เรียนแล้ว
ให้มีผัวไปเลย
ขอให้มีผัวแล้วปีนี้
เดี๋ยวหาผัวให้มัน
โอ้โห
เดี๋ยวสบายมีผัวแล้วก็เอาเงิน ไปเล่นไพ่เล่นไฮโล
เล่นแพ้มันซื้อเหล้าก่อนในคืนนี้นะซื้อเหล้าเนี่ย
มึงกินไปเลย
เออ
มึงกินให้มึงให้เต็มที่มึงอะ ถ้ากูไม่มีเงินซื้อเหล้ามึงกินนะ
อ่ะ
ไม่ต้องเรียกกูว่าคน
โอ้โห
กินไปเลย ขอให้มึงอยู่กินนะกู
ว่าแต่ว่าลูกเองนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันแน่
เนี่ยปากมึงอะวอโดนถีบแล้วฮะ
โอ้โหชมนิดชมหน่อยไม่ได้มีลูกสาวสวยสักคนหนึ่งอะ
ไม่ได้ไม่ได้ลูกกูแต่กูมองมานานแล้ว
ทำไม
ไม่แน่นะเว้ย เผลอๆถ้าแม่มันไม่รู้อีโหนอีเหน่ดิเผลอๆกูเห็นลูกกูแล้วกูก็มีอารมณ์เหมือนกันเพราะมันโตเป็นสาวเลยนะ
โอ้โห
จริงนะเว้ย
มันสาวมันยิ่งสาวมันยิ่งสวยขึ้นว่ะ
เนื้อหนังบางสาวตึง
ใช่
พูดแล้วขนลุก เดี๋ยวถ้าไม่แน่ไม่แน่มันไม่เป็นไรหรอกเว้ยนะมันเป็นไรหรอกพ่อทำอะไรลูกเนี่ยไม่มีใครรู้นะ
โอ้ย
ทำอะไรมันก็ ปิดปากมันซะอย่าให้มันพูด
นี่แล้วก็บอกคนเอาลูกเอาเมีย
กับกงกับแก้มมันเมวะ
เออมะขามเปียกก็ยังดีอ่ะ
ต้มไก่ดีกว่า
ต้มไก่ต้มไก่เลย
มึงจะเอายังไงเนี่ยมึงจะเอายังไงจะกินต่อหรือจะกลับบ้าน
กินต่อดิวะ มีเหล้าอยู่แล้วเนี่ยหาต้มไก่มาสักตัว
อ่ะงั้นเดี๋ยวมึงรอเนี่ย เดี๋ยวกูไปเอาเงินที่เมียกู
เออรีบไปรีบมาแล้วกัน
แต่ว่ามึงจะเอาลูกกูเนี่ยมึงมีเงินเท่าไหร่
ใช่ไหม
มีเงินเท่าไหร่
มีเงินเท่าไหร่โอ้โหนี่มาดูข้างเอว
พกเงิน
ขี้กากเต็มเลย
กูไม่ตลกกับมึงนะเว้ยคนเนี่ยกูเนี่ยเอาจริงจังนะเว้ยมึงบอกมึงอยากได้ลูกกูเนี่ยมึงมี200ไหมอ่ะมึงมี200ไหมอ่ะเอาไหม
โอ้โหก็บอกแล้วว่าซื้อเหล้าไปหมดแล้ว
งั้นมึงรออยู่นี่แป๊บหนึ่ง อีก10 นาทีที่กูไม่กลับมาพร้อมกับเงินนะไม่ต้องเรียกกูไอ้ลูกคน
สวัสดีจ้ะแม่
สวัสดีจ้า
เหนื่อยไหมแม่วันนี้
ไม่เหนื่อยอันนี้กระเป๋าอะไรอ่ะ
กระเป๋านักเรียนไงจ้ะแม่
กระเป๋านักเรียนแล้วมึงหนีตามใครไปอ่ะ
โอ้ในนี้มันมีหนังสือ
จริงหรือเปล่า
จริงสิ
ไหนแม่เราพิสูจน์ซิ
หนังสือเพื่อนฝากกันทั้งห้องเลยเนี่ย
ในใจ
ค่ะแม่เดี๋ยวหนูเอาของไปเก็บก่อนเดี๋ยวหนูมานวดให้นะแม่นะ
โอ้ยจ้าจ้าจ้าโอ้ยตายแล้วลูก
อีบุญจ้า ได้ยินเสียงไหมนี่เสียงใครเสียงใคร จะเอ๊ะ มอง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 นะมองหน้าทำไมจ๊ะ มองหน้าทำไม
มีอะไรว่ามา
ไม่มีอะไรตังค์
ตังค์ไม่มี ไม่มี
ให้มึงพูดอีกที
กูไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์เหรอบัตรซบบัตรซบไม่มีตังค์เหรอ
ตบกูทำไมเนี่ย
ฮะ
ตบกูทำไม
เอ้า กูตบมึงทุกวันไง ตบให้มีตังค์ขึ้นมาไง มีไหม
ก็กูไม่มีอ่ะ
มึงจะมีหรือ ไม่มีฮะ
ตีอย่าตีมาเจ็บ
ก็ตีมึงเจ็บไงเนี่ยฮะมีไหม
พ่ออย่าทำอะไรแม่นะ
อีนี่มายังไงนะฮะมายังไง
พ่อทำหนูทำไม
ฮะ ชีวิตพวกมึงสองคนเนี่ยอยู่ในกำมือกู ลูกไก่ในกำมือกูจะบีบจะตายจะขายก็รอฮะ เพื่อนกูรออยู่เพื่อนกูรออยู่เยอะแยะเลย กูต้องการเงินไปกินเหล้ากับเพื่อนกู ถ้ากูไม่ได้เงินจากพวกมึงเนี่ยกูอายกูจนหน้าไปหน่อย หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวมันเตะมา
เอาตังค์มาให้300น่ะ
เอาไป400
หนูมีอยู่300แม่
เร็ว
ไปไป จะไปไหนก็ไปเลย
กูบอกว่า400ไงเดี๋ยว
ก็กูมีอยู่300มึงจะอะไรอีก มึงแดกเหล้ากูยังไม่ห้ามกูยังไม่พูด
ปากดีนะปากดี
จะอะไรอีก
ฮะมึงจะเถียงเหรอ ชีวิตพวกมึงเนี่ยนะจริงๆจะกระทืบอะไรกันเดี๋ยวมึงก็อีกคนหนึ่งฮะอย่าทำให้ปากดีนักมึงอะ
ทำไม
เดี๋ยวกูจะไม่ให้เรียนละ กูจะเอาไปขายตัว เอาเงินให้กูกินเหล้า
มึงไม่ต้องเลยมึงไป
ฮะ
มึงจะไปไหนก็ไป ไป
จำไว้นะ
ไปเลย
มึง
ไอ้สัตว์วันวันกินแต่เหล้า
ด่าใครมึงด่าใครมึงด่าใคร
ด่ามึงอะ
มึงด่าใคร
ด่ามึงอะ
มึงอย่าไปด่าคนอื่นนะ
วันวันกินแต่เหล้างานการไม่ทำ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตบตบตบกูตบกูไม่กล้าตบกูอ่ะฮะ
ทำไม ทำไม อีกสักทีไหม
ไม่เป็นไรละ
ไป
กูให้มึงตบเลยตาสบายเพราะกูได้เงินละ จำไว้นะ
มึงจะไปไม่ไป
มาขอเมื่อไรต้องได้มานั้น เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
มึงจะไปไม่ไป กูนี่นักมวยเก่าไว้ ไป โอ้ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่ก็เลิกกับมันแล้วแหละหาผัวไม่ดีกว่าเนาะ โอ้ไปลูกไอ้ผัวชั่วไอ้ผัวเลวมึงจะไปไหนก็ไปเลยมึงไม่ต้องมาหากูแล้ว ไปตายหาที่ไหนก็ไปเลยตายไปก็ไม่มีคนเผาหรอกมึงอะ ทำลูกกูอะ ไอ้ไม่มีจิตสำนึก วันวันแดกแต่เหล้า เข้าบ้านไม่ยอมเข้าหากินแต่เหล้า ตังค์มีเท่าไหร่ก็มาไถกูไปหมด ไอ้ผัวชั่วมึงจะไปไหนก็ไปเลยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์นรกมึงไปไหนก็ไปเลยมึงไม่ต้องมามึงไปไหนไปไหนไป